สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเนาะแล้วก็ในประเทศนะคะ ทุกๆท่านเลย คลิปนี้ก็มาเจอกันค่ะกับรถนะคะ อ่าพร้อมส่งมอบนะคะ คันนี้ยังโสดนะคะ สภาพพร้อมใช้งานได้เลยเนาะ ตอนนี้ก็เหลือแค่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจหรือว่ามองหา อ่า อยากแบบ มาขับกลับเลยนะคะ ได้เลยเนาะหรือจะ สั่งชุดแต่งเพิ่มเติมอ่าได้เลยนะคะคันนี้เป็นฮีโน่เมกาเครื่องยนต์ เจ โอ ห้า ดี ค่ะสี่สูบเทอร์โบความเร็วนั่นเองนะคะหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าเนาะ เป็นรุ่นที่ขายดีตลอดกาลเลยคันนี้เป็นสีเขียว ประกายนะคะในกล้องอาจจะออกเป็นฟ้าฟ้าอ่าสีจริงนี่เป็นเขียวประกายนะคะสวยงามอีกหนึ่งสีอ่าชุดแต่งนะคะอันนี้เราแต่งแบบสเต็ปอู่ก่อนเนาะเรียบๆนะคะพื้นๆอ่า ราคาน่ารักนะคะรุ่นนี้ เริ่มต้นเนาะอ่าไม่เน้นแต่งเลยสเต็ปนี้เลยนะคะก็อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนเนาะ สำหรับลูกค้าที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่นะคะอยากได้รถหกล้อดัมไปไว้ใช้งานสักคันอ่าเป็นเครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอยู่พอดีเลยก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้ เจ โอ ห้า ดี สี่สูบอ่า คัสซีเป็นคัสซีนอกนะคะสวยๆไปเลยคันนี้หลุดจองเนาะอ่าหลุดจองจากลูกค้าอยู่โคราชนะคะทำเรื่องผ่านธกส อ่าไม่ผ่านนะคะอันนี้แม่ค้าแจ้งเลยเนาะ ไม่ได้ปิดบังนะคะ ท่านใดที่สนใจก็แม่ค้านะคะแนะนำให้มาชมมาดูตัวจริงมาลองขับอ่ามาดูได้เลยว่าสวยงามแค่ไหนนะคะ มีตรงไหนต้องแก้ไขหรือติชมนะคะก็ติชมกันได้เลยอันนี้ยินดีมากๆนะคะ คันนี้สเปคอู่อ่าความยาวสามเมตรหกสิบรวมท้ายนะคะ ดัมสี่ตันอ่าทั่วไปเลย ยังไม่ได้ใส่ไม้ลองดัมนะคะอ่า ดูคัสซีได้ค่ะอันนี้รถยังไม่ได้ล้างหรือว่าทำความสะอาดเลยเพิ่งทำเสร็จนะคะแม่ค้าก็มารีวิวให้ได้ชมก่อนเนาะเผื่อมี เอฟ ซี ที่สนใจนะคะแถมช่วงนี้หน้างานเนาะอ่าอยากได้รถแบบ ไปใช้งานด่วนจีเลยก็สั่งได้เลยนะคะอาจจะเอาไปสเต็ปนี้เลยหรือเพิ่มเติมชุดแต่งก็สั่งได้นะคะยินดีเนาะ ยางใหม่นะคะทั้งหกเส้นแล้วค่ะแปดสองห้าขอบสิบหกนะคะกระทะใหม่ขัดพ่นสีเก็บให้เรียบร้อยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะก็เลยยังไม่ได้ใส่หัวน็อต อ่าแฟนซีให้นะคะ แต่ว่าระบบไฟอ่าต่อไว้หมดแล้วค่ะ พร้อมเลย คันนี้ก็จะเป็นลายเพชรนะคะ หยดน้ำด้านข้างรายละเอียดของลายก็จะเยอะนิดนึงนะคะ สวยงามเลย ส่วนฝาข้างนะคะ เป็นฝาข้างลายสามมิติติดกระดูกอ่า ลายฝาข้างยอดฮิตยอดนิยมเลยนะคะ แล้วก็ ขอบกระบะด้านล่างนะคะแหลบลายเอ่อติดเส้นนะคะ ส่วนระแนงด้านบนแหลบลายนะคะอ่าติดเป็นลูกคลื่นเนาะสวยงามค่ะ สีสันอ่าเน้นที่สีแดงสี อ่าออกส้มๆเหลืองๆนะคะ ตัดด้วยสีดำเนาะพื้นสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยงามเลย ลังดำอ่าตัวนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์แมน มาชมตัวจริงได้เลย กันฝุ่นด้านหลังใส่เป็นเต็มแผ่นค่ะ คันนี้ทะเบียนเล่มออกพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าจัดไฟแนนซ์ได้เลย หรือจะตัดสดนะคะ หรือจะจัดเอ่อหรือจะซื้อผ่านธกสเอกสารครบเรียบร้อยนะคะอ่ายินดีมากๆเลยเนาะ ฝาท้ายสามช่อง สเต็ปอูทั่วไปเลย อ่านี้นะคะดูใกล้ๆได้เลยนะคะ สีสันสวยงามโดดเด่นสะดุดตา สวยสุดๆไปเลยค่ะ มาชมตัวจริงได้เลย อ่าฝั่งนี้นะคะ ถังน้ำมันมาคู่กับรถร้อยลิตรค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงล่างสีดำหมดเลย แหนบเสริมเรียบร้อยนะคะคันนี้ อันนี้ค่ะ การเคลื่อนนะคะ ใส่ให้ไปเนาะดูคัสซีได้ค่ะ เงาวิ่งเลย อันนี้ขนาดยังไม่ได้ล้างนะคะ ฝุ่นจับเต็มเลย เพราะว่าช่วงเมื่อกี้นี่คือลมแรงมากๆนะคะ แบตเตอรี่ก็เป็นลูกใหม่นะ อ่าเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองลูกไปเลย ก่อนออกทุกคันค่ะ เราก็จะเติมน้ำมันให้ลูกค้าไปคันละหนึ่งพันนะคะ สมนาคุณให้กับลูกค้าไปเลย เดี๋ยวมาชมเครื่องยนต์ เอาตัวนั้นออกก่อนตัวล็อกตัวล็อกโซเออ อย่าฟาวยกอย่าฟาวยกดึงก่อน เออดึงดึงแห้งเออจังยกบ่นี่ อ่านี่เลยค่ะสี่สูบนะคะ เจ โอ ห้า ดี ตรงสเปครถศูนย์บ้านเราเลย น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายชุดของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่นะคะ ครบหมดเลย ลูกค้ารับรถไปก็คือไปลุยงานได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเช็คความพร้อมให้ทุกอย่างเนาะ ช่างก็จะไล่อัดจาระบีให้ทุกจุดไปเลย อันนี้สภาพที่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ คันนี้ก็เป็นเกียร์รอบช้าแล้ว อ่า ใต้หัวเก๋ง แผ่นกัน อ่า แผ่นกันความร้อนยังสวยงามเนาะ ใช้ได้เลยนะคะ น้ำยาฟรีปั๊มระบบแอร์ทุกอย่าง อ่า เราเช็คให้ใหม่นะคะ ทั้งคันเลย นี่ค่ะ เอฟ ซี หก อ่า คาสิโนของแท้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมอีกฝั่งค่ะ อ่า นี่เลยค่ะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ล้างนะคะ อ่า สภาพเครื่องเนาะ ดูได้นะคะ สวยงาม ใช้ได้เลย กรองอากาศ อ่า เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยกชุดเลย แหนบด้านหน้าก็เสริมแล้วนะคะ อ่า เรียบร้อยเลยคันนี้ เหลือเก็บรายละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ไม้รองดัมอ่า เดี๋ยวเรามาชมภายในค่ะ อ่า เรามาชมกันแบบเต็มๆคันค่ะ ภายใน อ่า นี่เลยนะคะ เบาะที่นั่งสามที่นั่งเลย มีเบาะกลางมาพร้อมเรียบร้อยนะคะ ตัวเบาะ วี ไอ พี ได้สีฟ้า อ่า ที่พักเท้านะคะ มีให้ไปพร้อม เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ติดตั้งแล้วค่ะเรียบร้อยเลยสเปคอูนะคะ มาตรฐานเลย เบอร์โทรอู ศูนย์แปดหก สามสองเก้า เจ็ดแปดห้าห้า ค่ะ อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งหกสอง แปดศูนย์แปดสี่ นะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเนาะ ที่สนใจนะคะ ถูกใจคันนี้ อ่า โทรเข้ามาได้เลย ทางอูยินดีนะคะท่อไอเสียก็ อ่า ทำมาแล้วนะคะ เรียบร้อย เหลือล้างทำความสะอาดเก็บรายละเอียด แค่นั้นเอง รับรถกลับได้เลยนะคะ พูดคุยต่อรองราคาได้เลย หรือลูกค้าที่แบบสนใจนะคะ เป็นหัวลากคาซีเนาะ อยากสั่งประกอบนะคะ เอาตามสเปคที่ลูกค้าอยากได้เนาะ อาจจะเป็นสามเมตรแปดหรือว่าสี่เมตรนะคะ หรือจะเป็นรถล่องหรือจะเป็นดัมเกษตรก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยพูดคุยนะคะ รายละเอียดกันได้เนาะ เหมือนที่แม่ค้าบอกเลยจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ หรือจะซื้อผ่านธกสหรือจะตัดสดนะคะ ทางอู่ก็ยินดีเนาะยินดีทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกแบบไหนนะคะ การดูแลหลังการขายทางอู่ของเราก็รับประกันเครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานเป็นระยะเวลาสามเดือนอมีปัญหาก็แจ้งอู่ได้เลย หรือลูกค้านะคะ ที่แบบ ไม่สบายใจ เรื่องทะเบียนเล่มเนาะกลัวรับรถไปแล้วไปโอนไม่ได้นะคะ นี่เราก็รับประกันให้เลย อู่ของเรานะคะ ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลหลังการขายหรือเรื่องทะเบียนเล่มเรื่องโอนอ่าเหมือนที่แม่ค้าบอกนะคะ เราดูแลยันการโอนเลย ลูกค้าสบายใจได้นะคะ แต่ว่าค่าโอนก็คือลูกค้าออกเองทุกคันนะคะ อันนี้แม่ค้าจะแจ้งทุกคลิปเลยอ่าฟิล์มกรองแสงอ่าก็ติดให้ไปแล้วนะคะ เรียบร้อยเลย สวยงามนะคะ น่าใช้น่าจับจองมากๆเลยเนาะ อันนี้แต่งแบบ พื้นๆเรียบๆเลย อยากแต่งเพิ่มหรือจะแปลงหน้านะคะ ก็สอบถามกันได้เลยนะคะ อู่ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเนาะ มีรถสวยๆแล้วรออีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวรอชมกันได้นะคะแม่ค้าจะทยอยรีวิวให้ได้ชมเนาะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อ่า เจ โอ เจ็ด อี อ่าหัว เอฟ ซี นะคะ ตอนเดียวเนาะแต่เป็นเครื่อง เจ็ด อี นะคะ สองร้อยสิบ แรงม้า ตอนนี้เรากำลังอ่าเก็บรายละเอียดอยู่นะคะ ก็รถได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะเผื่อ เอฟ ซี สนใจนะคะ กระบะยาว สามเมตรแปด ภายในเราทำ วี ไอ พี นะคะ สวยงามอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ได้ชมนะคะ เป็นคลิปต่อไปเนาะอดใจรอนิดนึงนะคะ หรือท่านใดที่ ใจร้อนอ่าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เรียกได้ว่า ห้ามพลาดเลยนะคะ สวยงามทั้งภายในภายนอกแน่นอนนะคะ ใจร้อนโทรมาได้เลยเนาะเบอร์โทรตามที่แม่ค้าแจ้งไปได้เลยนะคะ ราคาน่ารักทุกคันอ่าอย่างคันนี้ก็หลุดจองนะคะ หลุดจองไม่มีมาแบบบ่อยๆเลยนะคะ เหมือนที่แม่ค้าแจ้งเลยเนาะหลุดจองนี่คือของเราหายากมากนะคะ เพราะว่าเราแทบจะไม่มีรถเสร็จจอดโชว์ขายไว้แบบ ให้ลูกค้าได้ชมเลย ต้องขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยหรือว่าลูกค้านะคะ ทุกๆเจ้านะคะ ที่แบบให้ความสนใจแล้วก็ไว้วางใจเนาะที่ออกรถกับทางอู่ลันกำนันสุดของเราไปไว้ใช้งานก็ ขอบคุณทุกๆท่านเลย ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ